สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมช่อง Creeper อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเกรียนคนนะครับ หาคนก่อน โอ้ตรงนี้เยอะดี มา เฮ้ย รถใคร เดี๋ยวผมขอตัดไปตรงตรงที่เจอคนก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตรงที่เจอคนก่อนเลย เป็นยังไง ตอนนี้ผมตัดมาเจอคนแล้วครับ จะไปลองคุยกับพวกเขาดู สวย อ๋อมันขับรถหนีไปตอนไหนวะ อะไรวะ อะไรเนี่ย
หยุดครับหยุดครับโอ๊ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ สวัสดีครับ
นี่นี่ตำรวจครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวลงลงลงก่อน
สวัสดีครับ
นี่
เข้าแก๊งยังไงครับ อยากเข้าแก๊งด้วย เข้าแก๊งยังไงครับ อยากเข้าแก๊งอะ
นี่นี่ครับหัวหน้าที่ใต้
เย็นใจเย็น
หัวหน้า
สวัสดีครับ
ใจเย็น เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น ตาย
อย่ายิงครับ อย่ายิงครับ
บอกบอกหัวหน้ามันไม่รู้หัวหน้า
ผมมาดีครับไม่ได้มาร้าย
เออยิงนี่ดิ
อย่ายิงครับ
อยากเข้าแก๊งก่อนนี่นี่หัวหน้ายืนอยู่หัวหน้ายืนอยู่
เข้าแก๊งยังไงครับ อยากเข้าแก๊งอ่ะ
ลงมาหน่อยลงมาหน่อย
อ๋อ ใครทำอะไรเนี่ย
ไม่ดู
ให้เข็นรถอ่ะ
ไอ้ที่พื้นนี่มันกลัว
ให้ผลออกจากรถหน่อยครับ ไม่โอเคครับ ให้ผมออกจากรถก็ได้ ผมออกก็ได้
นี่บอกหัวหน้าดิหัวหน้านี่ชื่อใต้อยากเข้าแก๊งเนี่ยปะ
ได้
ด้วยผมเข้าด้วยจ้า
สวัสดีครับ
ชอบป่าเถื่อน
ผมมาดีครับไม่ได้มาร้าย ผมมาดี
เดี๋ยวผมบอกหัวหน้าเดี๋ยวผมมาไปก่อนแหละ
ยกมือด้วยครับยกมือด้วยครับ
ยกมือไงอ่ะ
เอาพี่พี่เอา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 
ผมไม่มีสกินยกมือ
เดี๋ยวเอารถออกจากพวกพี่กู
อ๋อลูกใครเอา ลูกใครวะ เอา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 รถผมเอาขึ้นมา รถผม
โคตรยากเลยพี่
ไหนไหนจิ้มรถได้ดีโหลเซ็ตเซ็ตเซ็ตไอเนี่ยเลเวลแปดอะดูดีรถแรงไหม แรงมาก รถก็แรงเลยว่ะรถแปดรถแรงจริง เป็นพัน
ทุกคนครับผมขอตัดไปหนึ่งนะครับ
พี่โดนโดน โดนพี่พี่โดนพี่ใจเย็น จะลองรถรถแรงไหม ด้วยนี่ก็น่ารถ แรกเนี่ยหยิบได้ด้วย
ทุกคนครับ
เอาเรื่อง
ทุกคนครับขอผมขอตัดไปหนึ่งนะครับ โอเคผมตัดเสร็จแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อะไรครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไอ้หาทุกคนตีนยังไงดีวะเนี่ย อยากตีนว่ะ ขับรถเหยียบแม่งเลยด้วยกัน งั้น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  งั้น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  งั้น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  งั้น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  ห้อย
เพื่อนเพื่อนไป
งั้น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  นี่รถแท็กซี่ ไปแล้ว รถใครชนไล่ไปนะ ไม่ใช่ไม่ได้ด้วยเศร้า ได้ต้นไม้ ดูที่คนอยู่ตรงไหน ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนหาคนมากเลยครับ ขอจบคลิป ขอจบเกะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อน มันหาคนยากมากเลย